ให้นึกถึงบุญทุกบุญ ที่เราทำผ่านมา ตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราสร้างบารมีเรื่อยมา นับภพนับชาติไปทวนมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันชาตินี้เนี่ย ให้บุญทุกบุญ บุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่บุญปานกลาง บุญทุกชนิด ให้มารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกาย ฐานที่7เป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญนะจ๊ะ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ให้ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆสบายๆ พร้อมกับประคองใจหยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆว่า สัมมาอะระหัง สัมมา อะระหัง สัมมา อะระหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ แล้วก็ผ่อนคลาย ให้ตรึกนึกดวงใสๆอย่างง่ายๆเบาๆสบายๆ เราก็ภาวนาไปเรื่อยๆประคองใจไปเรื่อยๆ สัมมาอะระหัง สัมมา อะระหัง สัมมา อะระหัง จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7พอใจหยุดนิ่ง มันก็จะทิ้งคำภาวนา สัมมาอะระหังไปเอง เหลือที่ใจที่หยุดนิ่ง อยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเดียวนะจ๊ะ แล้วก็นิ่งในนิ่งเข้าไปเรื่อยๆ นิ่งอย่างเดียว คือดูไปเฉยๆ ดูไปอย่างสบายๆ ใจเย็นๆ ดูไปตรงกลางจุดเล็กๆใสๆ ที่อยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ